ฝันเห็นแมลงเต่าทองบินเข้าหาคุณ รู้ไหมว่ามันกำลังบอกอะไร ทำนายฝันฝันเห็นแมลงเต่าทองบินเข้าหา การงาน จะมีข่าวดีหรือโอกาสใหม่เข้ามา งานเก่ามีแนวโน้มได้รับความสำเร็จจากความพยายาม การเงิน รายได้เพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิด อาจมีโชคเล็กๆจากการลงทุนหรือการเสี่ยงดวง โชคลาภ โอกาสได้โชคลาภเล็กๆหรือของมีค่า เป็นสัญญาณบอกว่าความโชคดีเข้าหาคุณ ความรัก คนโสดมีโอกาสพบรักใหม่ คนมีคู่ความสัมพันธ์มีความหวานและความเข้าใจกันมากขึ้น สุขภาพ สุขภาพแข็งแรง ระวังเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอ เลขมงคล 3 7 1 2 2 9 อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจและคอมเมนต์แชร์ความฝันของคุณ รับชมเพื่อความสนุกและใช้วิจารณญาณในการตีความฝันด้วยนะ